เดี๋ยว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 ติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปขวานิดไปขวา
ขวาขวา
นิดนึง
ไปได้แบบนี้
ไม่ไม่นิดเดียวนิดเดียวไปไป ช้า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 
เป็นแม็กเลยผม ติดต้นไม้ป่ะ
ถ้าหลุดมืออย่าเบี่ยงมาทางนี้นะพลาดเละเลยนะเอาช่วยดันข้างหลัง ใช้เสียงได้ใช้เสียงได้มันจะมีกำลัง
ระวังสายไฟ
อายมยมดันดัน ไม้ค้ำเลย ปีนปีนขึ้นไป
ทำไมเอาเลยอนุญาตเอาเลย
เอาเอาเอาพ้นแล้วไป
ระวังหลวงพี่น้ำจับอีกจับอีกสายไฟติด
วางวางวาง
โอเค วางวางมาสัน
โอ้โหน้ำ
เอาเมื่อวานนี้เปิดแล้วนะ อัดคลิปอยู่เด้อคุณพระเด้อ
ติดไฟไว้
เบียดซ้ายเบียดซ้ายหน่อย
ย้อนหน่อยสายไฟ
ยอดตัวยอดตัว
เอาไป
ไปไปไปให้มันพ้นหลังคามันก็ไปได้แล้ว
ฝักไม้ ผักผัก
กี่ก้อนหกก้อน หกก้อนคนละสองก้อน อันดิ จะลงไปเอาน้ำได้นี่ อ่าค่ะ อ่าเอียงเอียงเอียง
ดึงเชือกขึ้นไปหมด เชือกเดี๋ยวจะเหยียบนะดึงขึ้นไป
ระวังเด้อระวัง
เอาถึงแล้ว
เฮ้
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะ
เบาเบาเบา
ระวังระวังเหล็กชนเหล็กชน
เอาวิทย์
อ่าพ้นหรือยังพ้นหรือยัง เอาทำไม
มันถอยหลังได้
นี่ นั่น โอเค โอเค
ต้องต้องถ่ายก่อนนะนี่
ถ่ายค่ะต้องถ่ายรับ
ถ่ายมอบรถ
รับมอบรถก่อน มาใครจะถ่ายรูป เป็นวิดีโอ
ขนาดไหนเบาเลยขนาดไหน
อ่าจะได้ได้
อ่ะค่อยๆอ่ะดูระวังทางนั้นด้วย อ่ะไปเลย
เป็นวิดีโอเลย
<laughs>
ขยับนี่
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ อ่าอ่าได้อยู่ได้อยู่ค่ะ พ้นพ้นพ้น ขวาอีก ขวาอีก
อืม ดูมายังไงนะ
บุ๋มถอยหลัง
ซ้ายพ้นครับ
พ้นพ้นพ้นค่ะ
พ้น
ขึ้นมาซ้ายเลยครับผม
มันดีคือมันไม่ใช่ได้แรงงาน ไม่ใช่ไว้ที่ปฏิภาณ
อ่า
เพราะสถานที่มัน เบามือสบายสบาย คล่องไปแล้ว
มันตรงนี้แหละมันจะตัดตรงนี้ออกง่าย